สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะคะ เป็นวันหยุดของหนิง วันนี้หนิงก็จะ พาเพื่อนๆไปทำขนมเปี๊ยะไข่เค็มนะคะ คือ วันนี้หนิงตั้งใจจะทำวิดีโอทำขนมเปี๊ยะไข่เค็มให้เพื่อนๆดูเนาะ เพราะว่าหนิง ทำหลายครั้งแล้วหนิงก็ไม่ได้ลงวิดีโอให้เพื่อนๆดูนะคะ วันนี้ก็เลยอยากจะทำเป็นวิดีโอให้เพื่อนดูเนาะ เพราะว่าอาจจะเป็นไอเดียดีๆให้เพื่อนๆก็ได้นะคะ แล้วอีกอย่างหนิงอยู่ต่างประเทศก็คืออุปกรณ์ก็หายากเนาะ ก็จะมีอุปกรณ์ที่แบบ ไม่ครบ ไม่รู้ว่าหน้าขนมของหนิงจะออกมาเป็นแบบไหน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะเพื่อนๆ ไปเลย ไปทำกันเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆ นี่ก็คือถั่วที่หนิงแช่ไว้คืนนึง แล้วเช้าหนิงก็มานึ่ง ตอนนี้หนิงนึ่งเสร็จแล้วนะคะ พร้อมที่จะเอาไปลงโถปั่น ค่ะ แล้วก็ปั่น ตอนปั่นเพื่อนๆใส่ชอบกะทิก็ใส่กะทินะคะ ถ้าไม่ชอบกะทิก็ใส่น้ำเปล่าได้ค่ะ ปั่นให้ละเอียดแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เอาลงมาผัด ในกระทะ เพื่อที่จะให้ถั่วแห้งและปั้นลูกได้ง่ายนะคะ เพื่อนๆ พอเราผัดไปได้สักพักก็จะมีน้ำตาลนะคะ หนิงจะใส่น้ำตาล น้ำตาลแล้วแต่ความชอบของเพื่อนเพื่อนนะคะ ถ้าชอบหวาน แล้วก็เนยที่หนิงจะใส่ ปรับได้ตามชอบนะคะ เพื่อนชอบหวานก็ใส่น้ำตาลเยอะหน่อย ถ้าไม่ชอบหวานก็ใส่น้ำตาล น้อยนะคะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเนาะ ชอบไม่เหมือนกัน ค่ะหนิงก็จะผัดไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆ ก็จะผัดผัดไปผัดไปจนเขาไม่ติดกระทะนะคะ เขาจะลื่น ถ้าเป็นกระทะเทฟลอนจะไม่ติดกระทะนะคะ ถ้าเขาได้ที่แล้ว เขาแข็งตัวได้ที่แล้วเขาก็จะลื่นนะคะ เพื่อนๆ ค่ะหนิงก็จะผัดไปเรื่อยๆ นี่ก็มีเกลือนะคะ ที่เราจะใส่ในไส้ขนมเนย นะคะหนิงใช้เนยยี่ห้อนี้ เป็นเนยจืดนะคะ เพื่อนๆ ยี่ห้ออะไรก็ได้ แล้วก็น้ำตาล ค่ะ ตอนนี้หนิงก็จะใส่น้ำตาลลงไปนะคะ ตัวหนิงเองหนิงชอบหวาน หนิงก็จะใส่น้ำตาลเยอะหน่อย <laughs> ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบก็ลดลงนะคะ ค่ะ แล้วก็จะผัด คนเข้าไปเรื่อยๆนะคะ คนต่อไป เกลือนิดหน่อยนะคะ ไม่ต้องใส่เค็ม เพราะว่าเราใส่ไปในไส้ มันจะมีไข่เค็มอยู่แล้ว มันจะพาให้เค็มมากไปนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มแห้งลงนะคะ หนิงก็จะใส่เนยลงไป ค่ะ เนยก็ประมาณถ้าเราตักก็จะช้อนโต๊ะพูนๆนะคะ ช้อนโต๊ะ เพื่อใส่ให้เป็น ไส้ขนมเราจะเป็นเงาและมีกลิ่นหอมนะคะ ค่ะ ตอนนี้เขาก็เริ่มแห้งตัวแล้วเพื่อนๆ สังเกตได้ว่าเขาจะไม่ติดกระทะนะคะ เขาจะมีความเหนียว ค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ เขาจะไม่ติดก้นกระทะและเขาจะลื่น เราก็สังเกตได้ แล้วพอเราปล่อยให้เขาเย็นตัวลง เขาก็จะแข็งตัวมากกว่านี้ แล้วมันจะปั้นง่ายนะคะเพื่อนๆ ค่ะ นี่หนิงคิดว่าได้แล้ว เดี๋ยวเราทำไส้ขนมเสร็จเราจะพักไว้นะคะ แล้วต่อไปเราไปดูวิธีการผสมแป้งนะคะ แล้วไปดูว่ามีแป้งอะไรบ้างที่หนิงใช้นะคะ ค่ะเพื่อนๆ หนิงคิดว่าได้แล้ว เราปิดแก๊สเลยนะคะ แล้วก็จะเก็บใส่ภาชนะปิดฝาไว้ ให้เขาเย็นแล้วค่อยปิดฝานะคะเพื่อนๆ ค่ะ เราไปดูวิธีทำแป้งกันเลย ค่ะเพื่อนๆ เราก็มาดูกันเลยว่ามีส่วนผสมมีอะไรบ้างของแป้งชั้นนอกนะคะ นี่ค่ะ คือส่วนผสมของแป้งชั้นนอก และแป้งชั้นในนะคะ ก็จะมีแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ แล้วก็แป้งเค้กเป็นยี่ห้อนี้หนิงอยู่ที่นี่หนิงก็ไม่รู้จะเอายี่ห้ออะไรก็หนิงก็เอายี่ห้อนี้นะ คือใช้ได้เหมือนกันหมดค่ะเพื่อนๆ แป้งสาลี น้ำมันพืช ไข่ไก่ น้ำเปล่า น้ำตาลทรายนะคะ แป้งก็จะมีแป้งเค้กและแป้งสาลีหนิงใช้2ตัว แล้วนี่ไส้ขนมที่หนิงผัดเสร็จแล้วนะคะ แป้งเค้กแป้งสาลีนะคะ อย่างละ 200 กรัมนะคะ แป้งเค้กแป้งสาลีและน้ำมันพืช 125 ml ไข่ไก่ 1 ฟอง น้ำเปล่า 100 ml น้ำตาลทราย 100 กรัมนะคะ เพื่อนๆ รายละเอียดหนิงจะลงไว้ใต้คลิปอีกทีนะคะ ให้เพื่อนๆเข้าไปดูนะคะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นส่วนผสมของแป้งชั้นใน ก็แป้งเค้กและแป้งอเนกประสงค์นะคะ อย่างละ 100 กรัมนะคะ แล้วก็น้ำมันพืช 85 ml นะคะ แป้งชั้นในจะมีส่วนผสมไม่มากนะคะ เพื่อนๆมีแค่ 3 ตัวนี้ค่ะ นี่ค่ะ แป้งยี่ห้อนี้ที่หนิงใช้ เพราะหนิงอยู่ที่นี่หาได้แค่นี้ค่ะเพื่อนๆ เราก็มาผสมแป้งกันเลยนะคะ แป้งสาลีอเนกประสงค์เทลงไปในกระชอน เพื่อให้แป้งมีความละเอียดนะคะ มีความเนียน แป้งเค้กก็ผสมกันไปเลยค่ะเพื่อนๆ เพื่อให้แป้งมีความเนียนและความละเอียดนะคะ ที่เราต้องใช้กระชอนตาถี่เพื่อกรองกรองกรองมัน ที่เป็นเม็ดอยู่แล้วก็บี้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 นะคะ โอเค แล้วเราก็จะมาใส่ส่วนผสมลงไปนะคะ เพื่อนๆ ใส่ไข่ไก่นะคะ ใส่ไข่ไก่ลงไป 1 ฟอง แล้วก็น้ำตาล ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ค่อยๆคน ค่อยๆขยำขยำขยำไปนะคะ เพื่อนๆ ตีไข่ก่อน แล้วก็เทใส่ลงไปนะคะ แล้วเราก็จะใช้ช้อนส้อมนี่แหละคนๆไปก่อน คนๆ แล้วก็พอคนนิดๆหน่อยๆ เราก็ใช้มือขยำเลยนะคะ เพื่อนๆ ค่ะ ก็จะคนไปแบบนี้ แล้วก็น้ำตาลนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปแล้วก็คนๆเลย ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง แล้วก็น้ำมันพืชทยอยใส่น้ำเปล่าก็ใส่ไปเลยนะคะ เพื่อนๆ ถ้าหากแป้งมันเหลวไปหรือว่ายังไงก็เพิ่ม สามารถเพิ่มแป้งได้นะคะ เพิ่มแป้งเพิ่มน้ำได้ถ้าแข็งไปหรือว่าเหลวไปเราสามารถเพิ่มได้นะคะ เพื่อนๆไม่เป็นไร เรารู้เรากะปริมาณว่าแป้งโอเคและ ปั้นได้เนียนได้พอดีก็โอเคนะคะ นี่คือหนิงปั้นแป้งได้แล้วนะคะ หนิงก็จะถุงพลาสติกคลุมไว้นะคะ ถุงแลบถุงพลาสติกเราเนี่ยค่ะ คลุมอย่าให้ลมเข้านะคะ ก็คลุมไว้แบบนี้ เพื่อไม่ให้แป้งมันแข็งนะคะ เพื่อนๆคลุมแล้วก็พักแป้งไว้ประมาณ 1 หรือ 2 ชั่วโมงนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ ได้ 1 หรือ 2 ชั่วโมงก็ได้ค่ะ แล้วก็ใส่ภาชนะปิดฝานะคะ หนิงจะใส่ภาชนะปิดฝาไว้ แบบนี้ค่ะ กันลมเข้าเพื่อไม่ให้แป้งแข็งนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เราจะมาทำแป้งชั้นในกัน ทำแป้งชั้นในต่อเลยแป้งชั้นในก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เพื่อนๆก็มีแป้งสาลี แป้งเค้กนะคะ อย่างละ 100 กรัมนะคะ ก็กองเหมือนเดิมนะคะ กองเหมือนกัน เพื่อต้องการให้แป้งละเอียดและแตกตัวนะคะ ก็ร่อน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 ค่ะ ร่อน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 ไป ให้หมดนะคะ ให้จนหมดค่ะ แบบนี้ แล้วที่เป็นเม็ดอยู่เราก็ใช้มือบี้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 นะคะ เพื่อนๆ ที่เป็นเม็ดอยู่ในกระชอน บี้บี้บี้ค่ะ แค่นี้ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปนะคะ น้ำมันก็ 85 ml นะคะ ส่วนแป้งชั้นใน ถ้าเพื่อนๆคิดว่าใส่น้ำมัน 85 ml แล้วแป้งยังแข็งอยู่มาเติมน้ำมันได้นะคะ เติมทีละหน่อยนะคะเพื่อนๆ เติมเพื่อที่ให้เราปั้นตัวแป้งได้ดีขึ้น ได้นุ่มขึ้น ค่ะ ก็ขยำขยำแบบนี้นะคะ ตัวแป้งชั้นในจะปั้นง่ายกว่าแป้งชั้นนอก ใช้เวลาไม่นานนะคะ ค่ะ จะขยำขยำ นี่หนิงปั้นเสร็จแล้วหนิงก็จะใช้ถุง แลบนะคะ คุมไว้เหมือนเดิม เหมือนแป้งชั้นนอกนะคะ คุมแล้วก็พักไว้ 1 หรือ 2 ชั่วโมงเท่ากันนะคะ กับแป้งชั้นนอก ค่ะ แบบนี้ แล้วก็ใส่ภาชนะไว้ ปิดฝา กันลมไม่ให้ถูกลมเพื่อที่แป้งจะได้ไม่แข็งนะคะ ค่ะ เดี๋ยวต่อไป เรามาทำไส้ขนมกันเลยนะคะ เพื่อนๆแบบปั้นไส้ขนมกัน ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงขั้นตอนการปั้นไส้แล้วนะคะเพื่อนๆ นี่คือไข่เค็มของหนิง นี่คือหนิงอบมาแล้วนะคะ ประมาณ 10 นาทีเพื่อให้มันสุกเนาะ เพราะว่าหนิงกลัวมันจะสุกไม่ถึงข้างใน แล้วก็นี่ ไส้ขนมของหนิงนะคะ แล้วก็ คือจะทำลูกใหญ่นิดนึงเพื่อนๆ หนิงจะใส่ไข่เค็มทั้งลูกเลยนะคะ ทำเปี๊ยะลูกใหญ่ ขึงให้กลม เนี่ยค่ะเพื่อนๆ ประมาณนี้นะคะ หนิงทำเปี๊ยะใหญ่นะคะเพื่อนๆ ทำให้ดู หนิงจะไม่มีการชั่งนะคะเพื่อนๆกะเอา <laughs> เพราะหนิงไม่มีกิโลก็กะเอาเพราะว่าหนิงทำกินเนาะ ไม่ได้ทำขายแต่ถ้าทำขายอ่ะก็คงจะต้องมีกิโลชั่งนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ต้องทำลูกเล็ก อย่างไข่เนี่ยก็ต้องผ่าสี่เนาะถ้าเราทำขาย ค่ะหนิงก็จะปั้นแบบนี้ไปเรื่อยๆจนเสร็จนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะมาดูการห่อ แป้งห่ออีกที ตอนนี้ก็เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆคือ ไข่เค็มกับ ถั่วนะคะไส้ถั่วไข่เค็มหนิงปั้นไส้เสร็จแล้วหนิงได้20ลูกนะคะ คือไม่ได้ใส่ไข่สองลูกเพราะว่าไข่มันมี18ลูก ค่ะขั้นตอนต่อไปก็เป็น ขึ้นแป้งทำแป้งชั้นนอกและชั้นในปั้นเป็นลูกแล้วมาห่อใส่กับ ไส้อีกทีนะคะเดี๋ยวมาดูกันค่ะ ค่ะนี่แป้งชั้นนอกก็เสร็จแล้วนะคะหนิงปั้นได้ทั้งหมด17ลูกค่ะเพื่อนๆต่อไปก็จะ แป้งชั้นในนะคะ ค่ะแป้งชั้นนอกหนิงก็เก็บใส่ ภาชนะปิดฝาเนาะจะได้ไม่ ลมไม่โกกจะได้ไม่แห้งนะคะ แล้วก็ แป้งชั้นนอก ชั้นใน ค่ะตอนนี้แป้งชั้นในก็เสร็จแล้วนะคะได้17ลูกเท่ากันกับแป้งชั้นนอก นะคะแล้วตอนนี้หนิงจะมาขึ้นรูป แป้งชั้นนอกกับชั้นใน ใส่ด้วยกันนะคะ ก็จะเก็บใส่นี้ไว้เนาะจะได้ไม่แห้ง แล้วก็ออกมาทำทีละลูกค่ะเพื่อนๆ ปิดฝานะคะ เราจะเอาแป้งชั้นนอกห่อแป้งชั้นในก่อนนะคะเพื่อนๆ ห่อให้เสร็จก่อนเนาะแล้วเราค่อยมา ขึ้นรูปนะคะใส่แล้วก็ใส่ไส้ นะคะเดี๋ยวนี้จะทำให้ดูก่อนนะคะ พอได้แบบนี้แล้วเราก็เอาถุงแรปที่เราห่อเขาไว้ตอนแรกนะคะที่เราห่อ พักแป้งไว้คือนำกลับมาใช้ได้นะคะถุงแรปเก่าที่เราห่อเขาไว้กันลมนะคะเราก็เอากลับมา คลุมเขาเพื่อที่เวลาเราคลึงแป้งแป้งจะได้ไม่ติดกับไม้คลึงนะคะ ค่ะแบบนี้นะคะแล้วมันจะไม่ติดไม้ แล้วเราก็จะคลึงออกมา ให้มันแผ่นใหญ่เท่าที่จะใหญ่ได้เนาะเพื่อนๆเพราะว่าเราต้องห่อให้มิดไส้เพราะว่าไส้ของหนิงรู้สึกว่าจะก้อนใหญ่นิดนึงก็ต้องคลึงออกมาให้กว้างๆนิดนึงนะคะ ใช้เป็นถุงพลาสติกก็ได้นะคะเพื่อนๆถุงร้อนถุงพลาสติกผ่าแล้วก็เอามาคลุมนวดแบบนี้นะคะแต่หนิงใช้ถุงแลบที่หนิงใช้ห่อเขาตอนพักแป้งนะคะหนิงก็เอากลับมาใช้ได้เหมือนเดิม แค่นี้ค่ะเพื่อนๆ แล้วก็เอาไส้มาใส่เลย แล้วก็เอาไส้มาใส่นะ ค่ะ แล้วก็ดึงมาปิดให้มิดค่ะ อ้อหนิงลืมตัดกระดาษ A4 แปะ แล้วก็จะใช้กระดาษ แปะนะคะเพื่อนๆกันมันแยกออกจากกันเนาะช่วงนี้มันอาจจะ ติดไม่สนิทเวลานั้นหนิงกลัวมันจะแยะต้องใช้กระดาษ ปิดด้านล่างไว้ค่ะ กระดาษมันไม่สวยแล้วก็ตัดออก ขึ้นรูปนะคะขึงให้กลม เนี่ยค่ะ ได้หนึ่งลูกแล้วหนิงก็จะทำอย่างนี้ไปจนหมดนะคะเพื่อนแล้วก็ กระดาษไขรองที่ถาด แล้วก็เอา ขนมเปี๊ยะวาง ค่ะหนิงขึ้นรูปเสร็จแล้วหนิงเอาเข้าเตาอบอบไว้ 20 นาทีนะคะ แล้วหนิงก็จะเอาออกมาทาไข่ พอทาไข่เสร็จปุ๊บเราก็ต้องเอาเข้าอบอีก 10 นาทีนะคะเพื่อนๆ ไข่ที่ทาหน้านี้หนิงจะผสมนมข้นจืดนะคะ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ กับไข่แดง 2 ลูกนะคะ เอาเฉพาะไข่แดง ค่ะ หนิงก็ทาแบบนี้ให้ทั่วทุกลูก แล้วหนิงก็จะเอาไปเข้าเตาอบอีกประมาณ 10 นาทีนะคะ เพื่อนๆหนิงใช้อุณหภูมิที่ อยู่ที่ 300 องศานะคะ เพราะว่าเตาอบที่นี่กับเตาอบเมืองไทยแตกต่างกันนะคะ เพื่อนๆ ที่นี่ต้องใช้ถึง 300 องศานะคะ เพื่อที่จะอบ เค้กอบอะไรทุกอย่าง เนี่ยหนิงใช้ขวดวิตามินของหนิงจุ่มกับสีแล้วเอา มาแปะที่หน้าขนมของหนิงนะคะ เพราะหนิงไม่มีพิมพ์ภาษาจีนก็เลยต้องใช้ แบบนี้นะคะ เพื่อนๆ ค่ะ หนิงทาเสร็จแล้วก็จะเอาเข้าเตาอบอีก 10 นาทีนะคะ
ตอนนี้หนิงก็ใส่เตาอบแล้วนะคะ อีก 10 นาที
ค่ะเพื่อนๆตอนนี้ขนมเปี๊ยะไข่เค็มหนิงก็เสร็จแล้วนะคะหนิงจะโชว์ให้เพื่อนดูนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาใช้ได้นะคะ แล้วก็นี่หนิงลอง ตัดดูนะคะ มีไข่เค็มอยู่ด้านในเนาะ ไส้แน่นๆนะคะเพื่อนๆ ค่ะ ออกมาหน้าตาประมาณนี้ หนิงจะโชว์ที่หนิงตัด เนี่ยค่ะเพื่อนๆ ไข่เค็มด้านใน ค่ะ คลิปนี้หนิงก็ฝากเพื่อนๆไว้เท่านี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวคลิปหน้าหนิงอาจจะมีทำขนม อะไรหนิงก็จะเอามาลงให้เพื่อนๆดูนะคะ เพราะว่าหนิงถนัดในด้านนี้เนาะ หนิงก็จะทำโชว์ เพื่อนๆนะคะ เผื่อที่เพื่อนๆอยากไปลองทำเนาะ ก็ทำกินเองก็ดีตรงที่ไม่มีสารกันบูดไม่มีอะไรนะคะ กินแล้วปลอดภัยเพื่อนๆ ถ้าเราทำกินเองนะคะ แล้วเราสามารถเก็บไว้ได้นานนะคะ คือแช่ตู้เย็นไว้ ถ้าอยู่ข้างนอกก็ได้ประมาณอาทิตย์ถึง2อาทิตย์นะคะ หนิงเคยทำแล้วหนิงเก็บไว้ก็ไม่เสียนะคะ ถ้าอยากได้นานกว่านั้นเราก็แช่ตู้เย็นนะคะ สามารถเอาออกมา อุ่นนิดนึงเนาะ มาใส่ไมโครเวฟสัก 30 วินาทีอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทานได้แล้ว ก็เหมือนเดิมนะคะ ค่ะ หนิงก็ขอตัวแค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ก่อนอื่นหนิงก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้หนิงด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนิงทำคลิปต่อไปนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เพื่อนๆ บ๊ายบาย